ขออนุญาตเป็น
ซีดติ
สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
เอา สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ตีก็พาเลาะอยู่เขตชนบทแต่ว่าที่นี่คืออำเภอแก้งคอนะคะ เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่ขึ้นกับจังหวัดชัยภูมิ ที่มีความเจริญมากๆ ถนนตัดผ่านสี่เลนและหกเลนเลยนะคะ ถนนจุดนี้ จะแต่ตอนนี้ตีกำลังมุ่งหน้าไปทางภูเขียวเนาะ อันนี้จะอำเภอภูเขียวก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่ขึ้นกับจังหวัดชัยภูมินะคะ แต่ไม่ได้ไปถึงอำเภอภูเขียวนะคะ แต่ตีจะพาทุกคนไปดูอะไรรู้ไหมคะ อยู่ที่อำเภอแก้งคอเราเริ่มมีการเพื่อเรียกว่า อ่าร้านเพื่อเรียกว่าอะไรบริการอ่าล้างรถนะคะ ล้างรถด้วยตัวเองนะคะ ทุกคนล้างรถด้วยตัวเองคืออะไรจะมีเพื่อนจะมีทุกอย่างให้คือแค่เราหยอดเหรียญลงไปเราอยากได้น้ำนะคะ นับแต่ตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปเลยนะคะ ถึงแพงประมาณร้อยหนึ่งนะคะ จะมีทุกอย่างให้เลยคือแค่เราหยอดเงินลงไปนะคะ แล้วทีนี้เราก็สามารถได้อุปกรณ์นั้นมาล้างรถได้แบบครบจบที่เดียวนะคะ และยังมีนะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรตู้ซักผ้าหยอดเหรียญก็มีค่ะ เดี๋ยวนี้แก้งคอเรามีหลายเรื่องหลายอย่างนะคะ ที่มีการพัฒนาขึ้นมาให้เห็นหลายรูปแบบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหลายๆอย่างมีความเจริญเยอะมากนะคะนั่นแหละค่ะ แฟนตีเป็นคนไปเห็นก่อนก็แล้วกัน แฟนตีก็เลยมาบอกปตีพาตีไปดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรตีเองก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันตีเองก็อยากไปสัมผัสแต่วันนี้เอามอเตอร์ไซค์มานะคะ จะลองเอามอเตอร์ไซค์ล้างลองก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยเอารถเก๋งมารับเออมารับมาล้างนะคะ ทุกคนทางนี้จะไปสู่เขาเรียกว่าขึ้นสู่ท่ามะไฟหวานนะคะ ถ้าพูดถึงท่ามะไฟหวานก็เห็นเพื่อนประกาศออกมาว่าใกล้จะแยกออกเป็นอำเภอแล้วเนาะหรือว่าแยกออกเป็นอำเภอท่ามะไฟหวานแล้วนะคะ ซึ่ง แยกออกจากน่าจะแยกออกจากอำเภอแก้งคอเนาะแล้วก็มีจุดนั้นจะมีทั้งอำเภอขึ้นกับอำเภอเมืองก็มีนะคะ แล้วก็ขึ้นกับอำเภอแก้งคอก็มีน่าถึงแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมันเขียนว่า อ่าล้างรถซักผ้าหยอดเหรียญยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมีเจ้าที่ด้วยนะคะ พี่ๆ ยอดเหรียญเดียว
ยัง
อันตู้ซักผ้ากับยอดเหรียญ
สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
เอา ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้
ล้างเองขับเอง
ล้างเองซักเองทุกอย่าง เอา <laughs> มันเขียนไว้มันเตือนอีหยัง โอ้เป็นอันนี้ยอดเหรียญอีอีหลีติ
เออหยอดเหรียญหน่อยเอา
เอาล้างมอเตอร์ไซค์ได้นำบ่
เออหยอดเหรียญได้เบิดแล้วเนาะไม่ได้เกี่ยวกับเราหยอดเบิ่งไงตัวจะหาบาท
อันนั้นเป็นอีหยังล้างอีหยังห้าบาท
ล้างฉีดล้างโฟมมีโฟมบ่ เป่าลมดูดฝุ่น เออมันเป็นหนึ่งหยอดเหรียญแบงก์กดปุ่มที่ต้องการใช้งาน กดปุ่มอีกครั้งเพื่อหยุดการทำงาน
ยอดได้เทื่อละจากบาทนะไอ้เบิ่งเนี่ยนี่ยอดได้เทื่อละยี่สิบบาท
ว่าในใบยี่สิบแบงค์ร้อยเขารับในเหรียญเขาก็รับมันเป็น
โอ้ แม่นบ่
ห้ามเอาเหรียญอื่นที่ไม่ใช่เงิน เพิ่นมีกล่องมั้งเลย
มีตัว
เออ ขออนุญาตเป็น เอามึงละ
ไอ้สิเอาหยังล่ะ
ล่างตัว
ได้อยู่ตีล่าง ซีดติ
หัวก็บ่มี
โอ้
อุ้ยเสียงความถึงเขา นี่แล้วอ่ะ โอ้ลมลมเยอะเลย
เอารถเก่ง
นี่แห้งแล้วอ่ะ
เอารถเก่งมาล้าง
ฮะ
เอารถเก่งมาล้าง
ยังหอดซอยสี่บาทไม่ดีเบิด โอ้อยากเขาอยากล่างขีดป้อมอีกก็ได้ พันได้ต่อสามบาท แต่เวลาบาทหมด รถที่ล่าง รถเกียร์มันห่อนแล้ว เดี๋ยวมันห่อนด้วยแล้วหลังเลยแล้วแต่ว่าเกียร์ว่างแล้ว ไม่ได้หลังแล้ว
มีฮอดอันดูดฝุ่นเอารถเก่งมาดูดมาล้าง
แค่หลุดพ้นกับพี่หนึ่งนะ นี่มันหลุดพ้นกับพี่หนึ่ง
ก็น่าละดูดฝุ่นออกจากรถ
เออดีแท้ว่าครบทุกอย่างเลยเนี่ย ครบทุกอย่าง ผ้าเช็ดมันเป็นอะไรหมดเลย เออปากกาล่างดีมันนั่น
นั่นแหละค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นถนนหนทางนะคะ เรียกว่าเป็นทางซอยก็แล้วกันอยู่ที่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะ ดูถนนหนทางเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ นี่เป็นทางซอยทางเขาเรียกว่าทางซอกหลีกหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะ ทางซอกทางซอยตามชุมชนนะคะ ชุมชนอันชุมชนหรือว่าชุมชนหมู่บ้าน อยู่ที่อำเภอแก้งคอนะคะอันนี้เป็นทางลัดไปสู่เขาเรียกว่าถนนเส้นนี้นะคะทะลุออกอ่าตรงทางไปหมู่บ้านสัมพูนาคนะคะ บ้านสัมพูนาคน่าจะขึ้นกับ ตำบลบ้านแจ้งหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ตำบลหนองไผ่นะคะ ตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นชุมชนหรือว่าหมู่บ้าน ชนบทอยู่ที่ฝั่งไทยนะคะ อันนี้จะอยู่ที่อำเภอแก้งคอ ถ้าพูดถึงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่าน พูดถึง อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่ารางรถเมื่อตะกี้อะค่ะทุกคนเนาะ ที่ตีพาทุกคนไปดูไปชมนะ เป็นระบบที่ว่าหยอดเหรียญนะคะ มีครบจบทุกอย่าง คือเข้าไปที่นี่ที่เดียวคือจบทุกอย่าง หรือว่าจะเป็นรางรถนะคะ จะมีขัดมันแบบหลายๆอย่างดูเซเว่นนะคะ อันนี้เซเว่นจะออกสู่เขตชนบทแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้สามารถออกสู่ก็เรียกว่า ไปทาง อำเภอคูเรือนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ผ่านบ้านแท่น ผ่านบ้านตำบลบ้านแจ้ง ตำบล อ่าหลายๆตำบลละค่ะ ที่พุ่งหน้าออกสู่อำเภอหนองเรือนะคะ จังหวัดขอนแก่น หรือว่าเราจะไปขอนแก่น หรือว่าจะออกบัญจาก็ได้ แล้วแต่เรารู้นะคะ แต่ว่าถนนนี้จะเลาะเลียบตีจะกลับบ้านนะคะ ทุกคน เลาะเลียบไปนะคะ ถนนทางเข้าป่านะคะ ดีมากๆนะคะ ตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนา ตัดผ่านชุมชนหมู่บ้านอย่างนี้แหละค่ะ พี่ๆทุกท่าน บรรยากาศบ้านๆอยู่เขตชุมชนนะคะ อันนี้คือทางไปไร่ไปนาหรือเปล่า อันนี้ถ้าจะพูดว่าทางไปไร่ไปนาก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่คนก็จะออกมาอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเยอะมากแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้ตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาตัดผ่าน อ่าจะว่าตัดผ่านหมู่บ้านไหมนะคะ จะเป็นทางเลี่ยม เขาเรียกว่าทางเลาะเลียบหมู่บ้านก็แล้วกัน จะเป็นทางตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีดีนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วงนี้เพื่อนก็ถ้าพูดว่า กำลัง เขาเรียกว่ากำลัง ฝ่ายเข้าหรือเปล่า ดำไร่ดำนาก็มีนะคะ ข้าวก็เริ่มเกิดเยอะแล้วนะคะ แต่ฝนก็ตกนะคะ ฝนตกทางตัดผ่านหมู่บ้านน่าจะเป็นแบบเรียกว่าทางตัดผ่านหมู่บ้านน่ะน้ำท่วมแล้วนะคะ ทุกคน น้ำท่วมทางเข้าหมู่บ้านคือเรียกว่าน้ำรอระบายละค่ะ ตีก็เลยต้องใช้ทางลัดมาทางนี้นะคะ แต่ว่าถนนหนทางก็ดีนะคะ แต่ว่า เนื่องจากการใช้งานค่อนข้างยาวนานก็มีบางจุดบาง พื้นที่บางก็ชำรุดเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าการเดินทางก็ยังสะดวกสบายเหมือนเดิมนะคะอ่ะโอเคทุกคนเราก็กลับคืนมาที่เครื่องซักผ้านะคะเดี๋ยวนี้นะคะออกมาสู่เขตชนบทเขต ต่างจังหวัดอยู่ที่เมืองไทยเดี๋ยวนี้เพิ่นพัฒนาไปไกลแล้วนะคะพัฒนาไปไกลมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะคะเดี๋ยวนี้กระจายไปตามหมู่บ้านหรือว่าจะเป็น อ่าเพิ่นเรียกว่า ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเติมเองหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะจะหยอดเหรียญกระจายไปแบบสร้างความสะดวกสบายให้กับชุมชนหมู่บ้านไปเยอะมากนะคะหรือว่าจะเป็นเซบอกเซเว่นร้านสะดวกซื้ออย่างนี้นะคะก็กระจายไปแทบจะทั่วแล้วนะคะทุกคนนี่แหละค่ะความเจริญความสะดวกสบายคือเพิ่นพัฒนาไปเรื่อยๆสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อมาตอบโจทย์และก็ตอบสนองกับความ เรียกร้องต้องการการนำใช้ของผู้คนในหมู่บ้านและก็ผู้คนในตำบลในอำเภออย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวนี้ทันสมัยมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะเครื่องซักผ้าเดี๋ยวนี้หยอดเหรียญเราสามารถซักได้ อยากเราอยากจะได้แบบปรับผ้านุ่มแบบซักผ้าแบบไหนนะคะเราก็กดตามเหรียญที่เราหยอดไปนะคะนั่นแหละค่ะเราก็เพิ่มตังเพิ่มอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเราอยากซักแบบไหนหรือว่าจะเป็นที่ล้างรถนะคะช่วงหน้าฝนแบบนี้บอกได้เลยเปื้อนนะคะรถนี้วิ่งค่อนข้างที่จะเปื้อนหน่อยนะคะเพราะว่าบางจุดบางพื้นที่เนาะถนนเพิ่นก็ทำการปรับปรุงและพัฒนาจุดนี้บรรยากาศดีมากๆนะคะถนนสุดนี้นะคะซ้ายมือจะเป็นวัดป่าอยู่ที่บ้านสัมภูนาคนะคะทางขวามือก็จะเป็นสระน้ำหรือว่าหนองน้ำแล้วค่ะบรรยากาศบอกได้เลยว่าฟินมากๆใคร ที่ยังไม่ได้ กลับบ้านอย่าลืมนะคะกลับบ้านระวังหลงทางนะคะทุกอย่างคือมีการเปลี่ยนแปลงไปหมดนะคะถนนเส้นนี้ไปสู่บ้านโป่งบ้านห้วยหวานไฟบ้านโคกไพวันทะลุออกบ้านบ้านลูกค้าก็ได้นะคะโอเคนะคะคลิปนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะมีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษ